สบายดีครับพี่น้องคุณผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือ ชมพู่บุตรหรือตลาดน้องแก อำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ เสาร์มื้อนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ที่แปด เดือนมิถุนายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ครูมันชวนที่นำพาพี่น้องมาเบิ่งราคางัวราคาควาย ของตลาดน้องแกเลยเท่าในเสาร์นี้นะครับ เอาชมบรรยากาศพี่น้อง ที่หลานสาวเยี่ยม <laughs> โอ้ย มากับ มากับเอื้อยวะ <laughs> ไปได้ละ พ่อน้อม
ครับครับ
นี่บ่ ของลูกสาว
ห้อยต้องมีค่ะ
เออทอดได้ลาน
สี่สิบเจ็ดค่ะห้องไว้
ผสมไป
ท้องสามเดือนท้องเคเจ็ดสองสามเดือน
ว่ามัน ตรวจท้องไปดิ
ตัวท้องแล้วค่ะ
รับประกัน
รับประกันท้อง
สูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าครับ เครื่องดำ แข้งขาดี เง่าอยู่ครับ ที่ที่แล้วก็ลาว่ากัน
สี่สิบเจ็ดค่ะ
สี่สิบเจ็ดต่อรองได้ครับ หน้าตากันกูอยู่ เง่า เอาไผมักน้ำฝากเบอร์โทรละ
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
แปดหกหกสี่เจ็ดสี่หนึ่ง
จากไสครับ
ห้อยทองมีสารคามค่ะ
อ่ามันมัน
ขอบคุณค่ะ
แม่ลูกของเสียออด เอาเท่าได้อานี่
หกหมื่นห้าพันครับ
หกหมื่นห้าพันบาทลูกกับลูกไม่ลูกใครนี่
ลูกอันนี้ลูกแดงดีแต่แม่ท้องช็อกโกแลต
อืมผสม ช็อกโกแลตจักเดือนแล้ว
ในเดือนครับเต็มเดือนพอดีแหละ
เต็มเดือนวัตตรวจเนาะ สูงร้อยห้าสิบ ลูกก็งาม แม่ก็ใส่ได้อยู่ครับ หกหมื่นห้าพัน ผสมละเดือนหนึ่งครับ ช็อกโกแลต แม่นี่ก็สูงร้อยสี่สิบบวกขึ้นกัน สูงสี่ร้อยห้าคนละแม่นี่ก็ได้ เยี่ยม
ถอดหัววันนี้
เอาฝากเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ว่าไป
ศูนย์ห้าสามห้าเจ็ดหนึ่งห้าครับ
เสียออด
เมืองสวงครับ
สาวรจนา เอามันมาด่า เอาอะไรลูก
ครับพ่อ
เอาเท่าไหร่นี่
สี่สิบห้าครับพ่อ
ลูกผู้
ลูกกูครับ
แม่ผสมไป
ยั่งครับผม
สี่หมื่นห้าลูกไผ่กัน
ว่าง
ลูกไผ่เนี่ยนั่นเล็ก
ลูกสมิงเล่ครับพ่อ
อืม จะเป็นตัวเมียเนี่ยวัดชอดพลาดเนาะ
มันเป็นตัวแม่นี่คักเลย
<laughs> กินนมเสยสูงร้อยเท่าไรอ่ะเล็ก
ร้อยสี่สิบนี่
อืม
งัวบ้านเฮาเลยพ่อ
อืม
งัวพ่อเชิดไหม
โห
งัวไว้เชิด
ถึงมาซื้องัวที่บาทนี่
หัวบ่ซื้อ เออซื้อเบียร์
พูดมองพูด
ดี
ตีเกียวเห็นมั้ย
เออ ตีแก้ว
ตีเวียดนาม
เออตีเวียดนาม สี่ห้า
ครับผม
ต่อรองได้
ตัวร่องได้ครับผม
ฝากเบอร์
ศูนย์หกสาม แปดหนึ่งแปดสี่ห้าห้าสองครับผม
เสียเล็ก
ครับผม
เออมันมันลูก
ครับขอบคุณครับ
แม่ลูก
ครับผม
มันยืนยังมดขายมดเราบ่
เอางบของมาขายออกก่อนมานี่เดี๋ยวแม่ลูกกำลังออกมาอยู่นี่
อันนี้แม่นบ่กับแม่ลีนี่
มันของเขาของเขาบ้านของสนาม
โอ้อืมอืม
บ้านจะเขาบ้านจะเขา
เอาเอามัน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 ผมย่างก่อนแม่ลี
ครับครับครับ
บางกันราคาบางล่ะ เป็นเท่าไหร่ เคยซื้อขายกันอยู่ให้มาโลด
โอ้ยขายแล้วบ่เอา เออจักบาทละเนี่ย เออ
แต่บ่พอหมื่นล่ะขายบ่พอหมื่นล่ะ
<laughs> เอาต่อรองกันไปเสียต่อรองไป
ถึงว่าเกินมื่นหาแล้วแม่ก็ลูกนะ
อ่ะ ผูขึ้นแม่นี่
ตัวผมครับ
เอาจักบาท
ขายเหรอครับ
ขายจักบาทนี่
ขายสองหมื่นสองครับ
โอ้ เบิ่งไงสองหมื่นสอง เฮ้ย เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยสองหมื่นสอง แม่ลูกแม่มะลานี่
บ่ครับบ่
อืม อืม แม่ โอ้
ว่าไง
ดัดดีลูกชาย
ครับ
ผู้ขึ้นแม่นี่
แม่ครับ
แม่ มันก็มันก็โกรธ ตัวละเจ้าบาทลูกนี่
ตัวละสามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสามเดี๋ยว แดงดีครับ ตัวละสามหมื่นสาม สูงร้อยสามสิบบวก สิบสองตัว ราคาเท่ากันบ่ล่ะ อืมลูกไผนี่
มันบ่มีใบเลยครับ
โอ้มีใบแต่มันงามเลยเนาะ ว้ายมันขึ้นควบจังไหนเดี๋ยวนี้นั่นไปผสมตัวนี่ ต่อรองไหนนะลูกเนาะเอาฝากเบอร์โทรละ
ต่อรองเลยครับ ศูนย์แปดศูนย์
ว่าไป
หนึ่งศูนย์หกสามสองศูนย์ศูนย์ครับ
ห้อยห้อย
ออฟครับที่อาจสามารถ
เอามันมันลูกมันมันพอยางก่อน
ครับ
ครับลุงสวัสดีครับ
ครับ
เออเอาของไงขังมากครับ ผสมไปนี่
มันถูกเม
อันนี้จะเดือนแล้วนี่
สามหนึ่งหาเดือนกว่า
เค เอฟ สามหนึ่งห้าเดือน
งัวนอกเสื้อนอกหกเดือนกว่า
ประกันทองวัดทุกโตแล้ว ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับอันนี้
ตัวนี้เปิดอ่า ห้าสิบสี่
สูงร้อยหกไป
สูงร้อยห้าสิบเดียดถึงหก
อืม ประกันทองมาครับ อืมแม่นี่เด้
แม่นี่เปิดห้าสิบหก
ห้าหมื่นหก
ห้องให้กัน
สูสีตัวความสูงห้าสิบบวกมัดเนาะ
ครับห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบวกมัด
ไปพื้นตายขายหวาน
ต่อรองได้
ต่อรองได้
ฝากเบอร์โทร
ศูนย์แปดสามสาม
ว่าไป
หกสี่ห้า ศูนย์เก้าหนึ่ง
ห้อยยังก่อน
มาจากคนไส้
ห้อยยัง
หอยพัน
ห้อยพันคนไส้มันมา สบายดีอ่ะเอามาจากโตหมือเนี่ย
อันของหอยนี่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 
ห้อยเมียเอาเงินไปส่งบ่
กล้วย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 ไปขาย
อืม เอาเอาเจ้าไหนโคมนี่
พวกนี้แล้วห้องแล้วฝากมาห้องสี่หมื่นหาว่าสั่น
โอ้ลูกหัวลูกแม่
ลูกแม่นั่นแล้ว
แดงตรงได้บาท แม่ผสมอีกไปอ่ะ
อันคนเขาว่าผสมแล้วล่ะอาจารย์จะสิจังไดเนาะ
อืม
จังไงบัดนี้
ต่อรองได้ เอาฝากเบอร์ไว้เท่า
อุ้ยข่อยคือสิจำได้เนาะบาดนี้
เบอร์เจ้าไหม
ศูนย์แปด
บ้า
ของหอยมีเด้อ
เออ
ห้าสี่เจ็ด
เออ
ห้าเจ็ดสาม หนึ่งสี่
เอามันมันนะมันมัน
ว่าถ้าผมก็เขียนไป มิตรว่าไป
เป็นเป็นได้ลูกไส้มันคือเธอเลิกครับเธอนี่ ผสมไปนี่
แปดเดือนครับ ประกันทอง
พอได้ลูก
ท้องแท้ครับ
ท้องแท้สูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
อืม โอ้ไง ประกันท้องเรียบร้อยเปิดเท่าไหร่ก็ลูก
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าโอ้ อันนี้หูกระทบเพื่อมันบาซินนี่
มันก็อยากสิ้นจักหน่อย
โอ้ ง้อหูครับ เอฟซีบอกว่าทายง้อหูให้เบิ้งเบิ้งนะครับเหมือนนี่ สี่หมื่นหก
ห้าพัน
ฮะ
สี่หมื่นห้าพัน
สี่หมื่นห้าพันต่อรองไหนเนาะลูกเนาะ
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรลูกไส้
ศูนย์หกห้า
บ้าไป
สามเก้าแปดแปดหกหนึ่งห้าครับผม
ห้อยหยัง
เอ็ดครับ
จาก
เสรภูมิครับ
อ้าวมันมานะลูกเด้อห้อยหยัง
ครับผม
เอาเปี้ย กินนมวัวเจ้าแล้วเนี่ย ใครกินนมวัวหอยหกพัน ลงมาอีกพันหนึ่งนะ
นะ ชมบรรยากาศไปเลยพี่น้อง งัวหลายวันนี้ อืมงัวผู สวัสดีอ่ะ
สวัสดีครับผม
แม่สาว
แม่สาวน้อยครับ
ตัวละจักบาท
ตัวนี้สองหมื่นตัวนี้เก้าพันหาหมื่นเก้าพันหาครับ
ตัวนี้สองหมื่นบาท
ก็ต่อได้ครับ
ตัวนี้สองหมื่นตัวนี้หมื่นเก้าพันห้า สูงร้อยสามสิบ
เอาเป็นคู่รถได้หลายครับ
คันเอาเป็นคู่เท่าไหร่นี่
คันเอาเป็นคู่สามหมื่นเจ็ดครับ
อืม สองตัวเนี่ย
ครับผม
สี่หมื่นก็จะขายดอก
อืมโอ้งาม อยู่ ไผมักน้ำฝากเบอร์โทรอ่ะ
ศูนย์เก้าแปด
ว่า
หกห้าหนึ่งสามเก้าสี่เก้าครับ
จาก
งัวอยู่ร้อยเอ็ดครับผม
แนวมันมานะ
ตัวนี้ผมห้องสองหมื่น
อยากจะหาปูมาเลยครับมาเลย นะครับ สวัสดีพ่อ
อืม
ขาวขาวเท่าไหร่นี่
โอ้ยห้องสิบสองห้าร้อยวะ
ฮะ
หมื่นสองพันหาแม่ลูกนี่
เนี่ยหมื่นสองพันห้า
อ่าลูกแม่จ้างดี
ลูกแม่ หมื่นสองพันห้าครับ
ตัวนี้เก้าพันนะ
ตัว
เออห้องเก้าพัน
ตัวนี้เก้าพัน อันนี้หมื่นสองพันห้า
อันนี้หมื่นสองพันหา
แม่ผสมอยู่ไหมพ่อ
นึกว่าปล่อยสงสัยอยู่
อืม
ตอนนี้เราเจ้าของกระไร เอาแพงก็สิว่าต่อที่สูที่รถติ
กะต่อต่อต่อป้าต่อ
เนี่ยต่อไปต่อมา
เพิ่นเพิ่นไม่ให้ต่อดิ
แพงก็สิรู้ไหนแน่อยู่ดอก
เออ
มามาสองสามคนก็เดี๋ยวผู้ละร้อยเพียงเสีย เอาหูมันก็สร้างมันตัวหมากัดเขา
เอาไผมักน้ำครับ
นั่นเก้าพัน
อันนี้ห้องเพิ่นห้องเก้าพันอันนี้หมื่นสองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อยเอาแม่นี่ก็ได้
แม่ลูก ก็ได้สองตัวด้วยแหละตืมแน่ เอาฝากเบอร์ฝากเบอร์โต้มาลุง
เออ
ฝากเบอร์ เออย่างไปเรื่อยป้าย่างไปเรื่อยหาเบอร์จะกลับมาเอา
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ห้าหก
ห้าหก
หกเก้าหก
หกเก้าหก
ไว้ว่าถือเช็คเบอร์ดอกมึงก็ได้
ไป
ยื้อเบอร์เจ้าของก็ไม่ได้ดอก
เอา เออก็เบิ่งเอา นะชมบรรยากาศไปเรื่อยครับ
ศูนย์แปดสี่
ว่า
เก้าห้าหกเก้าหนึ่งเก้าเก้า
พ่อ
บ่าวอุดมอยู่อำเภอเกษตร
อ้าวมันมานะครับนี่นะครับนี่อันนี้เปิดกระเพาะอันนี้แม่ลูกนี่หมื่นสองพันห้าร้อย ไขมักน้ำครับตามเบอร์นั่นแหละครับ
เออ
เฮ้ยเสียขายแล้วเหมือนหรอบ่ ที่
นั่งอยู่หันละจมว่าเจ้าสิไปหาเอาเพิ่น
สีดำดำ เพิ่นขายเลยเพื่อครับฉีดหัวนี่ ลูกสาวขายเหมือนหรอบ่สาวๆ อ๋อ พ่อพันธุ์ใหญ่ๆหวัดดีเสีย
ผมมาที่ครับ
เปิดเท่าไหร่ล่ะนี่
เปิดไปสามเจ็ดครับ
ผสมได้ไป
ได้แล้วครับเสื่องได้แล้ว
เออ สูงร้อยหาไปนี่
ถึงอยู่ครับ สามหมื่นเจ็ด
โอ้หางกระยาวดีอยู่ครับ ไผมักไปคุ้มฝูง หน้าตาดีๆ มึงมึงนางกันนะลูก ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ฝากเบอร์ลูกไส้
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าสามเจ็ดสี่
เสีย
ห้อยสิงห์สุวรรณภูมิครับผม
อ้าวมันมานะลูกเด้อ นี่นะครับ งัวงัวไหลครับมัน เอาคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องเท่านี้ครับสำบายดี